ยาสีฟันทรีเดนต์ยาสีฟันสูตรสมุนไพร เนื้อเจลเขียวใสไม่แสบปาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกช่วงอายุ ทุกปัญหาในช่องปากและฟันให้เป็นหน้าที่ของเรา ปูใส่รายละเอียดในช่อง description แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับปูและช่อง Gopuu Channel ค่ะ Gopuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้ปูมาอยู่ที่ธารทิวผาค่ะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้า แล้วก็วิวรอบๆก็จะมีภูเขา แล้วก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะ อยู่ตรงริมๆ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคค่ะ วันที่ปูมาแดดก็ไม่ร้อน แต่ก็อบอ้าวนะ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกอะค่ะ ท้องฟ้าครึมๆและ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ มากางเต็นท์ที่นี่กันหนึ่งคืนนะคะ วันนี้เราก็จะนอนในรถค่ะ อืม ทริปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนอนในรถค่ะ ที่นี่เขาก็จะเปิดก็คือ สิบโมงไปแล้วนะคะ เช็คอินได้ สิบโมงไปแล้ว ปูก็มาประมาณ สิบโมงกว่าๆก็เข้าได้เลย เพราะว่าเนี้ยวันธรรมดาแล้วก็คนไม่เยอะนะคะ ก็เลยได้เข้าพื้นที่เร็วเลยนะคะ อ่ะ โอเค ยังไงเดี๋ยวปูเซตแคมป์ก่อนละกัน เพราะว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม อึมครึมมามากมายนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันฝนตก
ทุกคนคะ เห็นด้านหลังปูไหมคะ มันจะเป็นกอไผ่ใช่ไหมคะ ตอนแรกปูตั้งใจจะจอดนอนตรงนี้แหละค่ะ ใต้กอไผ่ตรงนี้ เพราะว่าเป็นจุดที่วิวดี ร่มรื่น แล้วก็ลมพัดเย็นนะคะ แต่ว่าเราต้องมีการเปลี่ยนจุด location เพราะว่าปูมันนึกได้ เฮ้ย วันนี้เป็นวันธรรมดา แล้วปูก็มาคนเดียวด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย ควรจะเลือกจุดที่มันใกล้ห้องน้ำสักนิดนึง แล้วก็เดินไม่ไกล เพราะจุดที่ปูอยู่ตรงนี้ค่ะ ใต้กอไผ่เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลห้องน้ำ และถ้าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เรานอนคนเดียวแล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นคลอง มันไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรอะค่ะ ก็เลยแบบ เออ ย้ายจุดดีฝ่า ทั้งที่นี่นะคะ ลงทุนตอกสมอตั้งเสาอะไรคือแบบเกือบเสร็จแล้วอะค่ะ แต่เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าเอ้ย ย้ายจุดดีกว่า แล้วปูก็ต้องย้ายจุดค่ะ สรุปปูก็ย้ายไปที่กลางลานค่ะ แล้วเราเลือก location ใหม่อะค่ะ ปูก็ย้ายมาที่กลางลานเลย ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่มีร่มไม้อะไรเลย ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าตั้งเต็นท์กลางแจ้ง คือจอดนอนกลางแจ้งแบบนี้นะคะ โดยเราจะมีแค่ tarp อันนี้อันเดียวเท่านั้นนะคะ ไว้สำหรับกันแดด ถ้าถามว่าร้อนไหม บอกเลยว่าร้อนมากอะแต่ในเมื่อเราเลือกมาแล้วนะคะ ก็เลือกที่จะนอนเราก็ต้องรับ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ได้ แต่ตรงเนี้ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าใกล้จุดต่อไฟแล้วก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆเดินไม่ไกลด้วยค่ะ แล้วตอนกลางคืนก็จะมีไฟยาม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่ง บอกตรงๆก็มันก็อุ่นใจอะเนาะ
ตอนนี้ปูกาง tarp เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัว One Tigris Lock Shield ค่ะ ตัวนี้นะคะ มายึดติดกับรถ นะคะแบบด้านหลังนี่นะคะ จะเป็นทรงนี้ มายึดติดกับรถค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเราจะพับเบาะหน้าลง แล้วก็เอาเตียงสนามใส่ แล้วก็นอนในรถค่ะ ส่วนข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่น จริงๆเจ้าตัว One Tigris Lock Shield ตัวนี้นะคะ จะกางได้หลายทรงมากเลย แต่ปูชอบกางทรงนี้เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยมันเยอะดีค่ะนี่นะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู นะ รอบๆเวลากางติดกับรถอ่าหลายคนสงสัยว่าเราติดกับรถอะใช้อะไร นี่ปูใช้ตัวดูดสุญญากาศค่ะ จะเป็นตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวดูดสุญญากาศอันนี้ แล้วเราก็ต้องซื้อไอ้เจ้าตัว อันนี้นะคะ มาคล้องกับ สายของตัว tarp อีกทีหนึ่งแล้วก็ดูดติดกันแบบนี้ ดูดกับกระจกรถก็ได้ ดูดกับหลังคารถก็ได้ค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้
ต่อมาจะพามาดูขั้นตอนของการ set up เตียงวางนะคะ เป็นเตียงพับค่ะที่จะวางในรถ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเลื่อนเบาะก่อนค่ะ เบาะหน้านี่แหละ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะต้องเลื่อนเบาะไปให้สุดอ้อและที่สำคัญอย่าลืมถอดหัวเบาะออกก่อนนะคะ ถอดแล้วก็วางไว้เก็บไว้แล้วก็เลื่อนเบาะไปให้สุด คือชิดหน้าให้สุดแล้วก็จากนั้นก็เอนเบาะลงมาให้สุดเช่นเดียวกันค่ะ จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้ จากนั้นเราก็นำเตียงค่ะ เตียงพับของเราเนี่ยเข้ามาวางได้เลย เตียงนี้ปูก็สั่งมาจากแอปส้มมานะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวปูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แนะนำว่าต้องเป็นเตียงรุ่นนี้หรือเตียงที่ใกล้เคียงกัน เพราะมันจะมีขาสองขาค่ะ ซึ่งขาเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าเป็นสามขาเนี่ยมันจะติดตรงกลาง ถ้าเป็นสองขาเนี่ยขาหนึ่งจะวางเบาะหลังและขาหนึ่งจะวางเบาะหน้า มันก็จะค่อมตรงกลางได้ประมาณแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสามขาเนี่ย มันจะติดตรงกลาง ซึ่งมันทำให้แบบ มันไม่ smooth อะค่ะ มันนอนไม่ได้ พอกางเตียงเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้ค่ะ จัดเตียงนอนในรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาถึงขั้นปูที่นอนค่ะ ซึ่งในการปูที่นอนเนี่ยปูก็ใช้ผ้าปูที่นอน ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คือ topper แบบบางอะค่ะ ปูซื้อมาอันไม่เท่าไหร่หรอก แล้วก็มาปูทับบนเตียงอีกทีนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความ ยืดอายุการใช้งานของเตียง มันจะได้เลอะน้อยหน่อยอะไรประมาณแนวๆนี้อะค่ะ แต่จริงๆใครจะปูก็ได้ไม่ปูก็ได้ อันนี้ปูก็ไม่ห้ามกันค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย มีหลายคนสงสัยว่านอนในรถแล้วมันจะสบายหรอ สำหรับปูปูว่ามันก็สบายระดับหนึ่งอะนะคะ เอ่อ ที่นอนบนเตียงเนี่ยเราก็เซตแบบง่ายๆ เราก็เห็นแบบนี้มันนอนขึ้นได้จริงๆนะ เราก็นั่งได้ค่ะ แต่ว่าหัวเนี่ยอาจจะติดหลังคาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมแล้วอะนอนได้ยืดขาได้ แล้วมันก็สบายระดับหนึ่งค่ะ
หลายคนสงสัยว่านอนในรถไม่ร้อนหรอ ไม่ร้อนหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าต่างนะคะ เปิดกระจกรถแล้วเราก็จะใช้มุ้งตัวนี้ค่ะ ครอบกับประตูรถไปแบบนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะเปิดกระจกนอนได้ กันยุง นี่นะคะ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ พอเสร็จแล้วลักษณะก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เรียบร้อย ที่นี่สนามหญ้าสวยมาก เขามีการแบบ ดูแลอย่างดีอ่ะ มีการตัดหญ้ารดน้ำ คือหญ้าเขียวตลอดเลยอ่ะ สวยอะค่ะ เดี๋ยวปูพาไปเดินดูรอบๆดีกว่าเนาะว่าที่เนี่ยเขามีอะไรบ้าง เป็นลานที่กว้างใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของริมริมขอบขอบลานนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาเราก็จะมีต้นไผ่ อู้ ตรงนี้ลมเย็นมากเลยอะ พี่เจ้าของเขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาก็ทำเอาไว้ให้แบบ คนที่มากางเต็นท์นะคะ มานั่งเล่นนอนเล่นได้นะตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดู อุ๊ย มีเรือด้วยอ่ะ มีเรือให้พายเหมือนเป็นคลองเลยอะค่ะตรงนี้ เออ เหมือนเป็นคลองเล็กๆอ่ะ เก๋ อืม ตะกี้ตรงนู้นปูเห็นมีสะพานข้ามคลองอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่าเป็นสะพานอะไรไปไหน นะ เออ ว้าว ตรงนี้มองออกไปก็จะเห็นแบบวิวภูเขาสวยมากเลยอะ ส่วนที่เป็น น้ำน้ำตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นท้องนาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนา กำลังเตรียมพื้นที่ ใกล้จะทำนากันแล้วแหละ โอ้ยวิวตรงนี้ลมเย็นมากเลยอะ เอ้ย เอาดีๆ ที่นี่โอเคอะ ลานกว้าง ลานสวย มี ไวไฟ แล้วก็ร่มรื่น ร่มรื่นนี่อาจจะแบบต้องเป็นช่วงริมๆ ขอบๆหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นกลางลานเนี่ย เหมือนต้นไม้เขาก็เอาต้นไม้มาลง แต่ว่า มันยังไม่โตเต็มที่อ่ะ ก็คือตอนกลางวันอาจจะร้อนๆนิดนึง เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ลานหินนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ นี่ ปูเห็นมีจุดต่อไฟด้วย แสดงว่า แถวนี้ก็จะมีคนมากางเต็นท์เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นริมคลองค่ะ ริมคลอง อืม จะเป็นบรรยากาศริมคลอง แล้วก็จะโอบล้อมไปด้วยต้นไผ่ ต้นไผ่เยอะนะ โอ้ยมีที่นั่งเล่นด้วย เก๋กูดอะ นี่ถ้ามาแบบ โอ้ยนี่ถ้ามากันเพื่อนๆหลายๆคนนะ ชิลมาก มี ที่นั่งเล่นนะคะ ริมคลองด้วย โอ้ โอ้ย เข้าใจทำนะดูสิ มีทางเดินลงไปริมคลองริมน้ำด้วยอ่ะ เห็นปะ ตรงใต้ต้นไผ่อะค่ะ ตรงโซนเนี้ย เห็นไหมคะ ตรงที่ไม่มีหญ้าตรงเนี้ย เห็นพี่ผู้หญิงเขาบอกว่ามาจอดรถทำเป็นคาร์แคมป์ได้นะ เห็นไหม ก็จะมีจุดต่อปลั๊กไฟให้ ตอนแรกปูก็จะมาจอดทำคาร์แคมป์ตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่า วันนี้ปูมาคนเดียวเหมาลาน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันก็จะไกล ห้องน้ำด้วย ถ้ามืดๆมันก็คงจะแบบเปลี่ยวใช่ป่ะ ก็เลยขอเขาย้ายไปอยู่กลางลานเนี่ย แต่ตรงเนี้ยคือ ใครที่มีคาร์แคมป์มาค่ะ สามารถมาจอดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวให้ปูให้ดูชัดๆอีกทีนะ อืม โอ้ย ใต้ต้นไผ่ตรงนี้วิวดีสวยมาก แล้วก็ติดริมน้ำด้วยเนี่ยเห็นปะคะเนี่ย เนี่ยจะเป็นบริเวณเนี้ยที่จอดคาร์แคมป์ได้ ตรงที่ไม่มีหญ้านะ อย่าอย่าเอารถขึ้นไปเหยียบบนหญ้าเขานะ เอารถจอดตรงที่ไม่มีหญ้า ก็คือแบบคาร์แคมป์ริมคลองใต้ต้นไผ่ โคตรฟินอะ ตรงที่ปูยืนเนี่ยจะเป็นถนนนะคะ ก็คือรถอะสามารถมาได้เลย มาได้จนถึงสุดตรงใต้กอไผ่ตรงนี้เลย คือเอารถ มาจอดได้ ทำคาร์แคมป์ได้ริมน้ำ แล้วก็ ใครที่มีข้าวของสัมภาระเยอะก็เอารถมา drop ของลงตรงนี้ แล้วก็กางบนพื้นหญ้าเขียวๆได้ คือ พี่เจ้าของเข้าใจคิดนะ อันนี้ชมนะคะ เพราะว่าแบบ หนึ่งคือลานเขากว้าง ถ้าเขาไม่ทำทางแบบเนี้ย โห เข็นกันตายเลย แต่นี่คือเขาทำทางไว้ให้รอบลานเลยนะคะ สามารถเอารถมาจอดแล้วก็ drop ของลงได้เลย ชื่นชมค่ะ เดี๋ยว อ่ะ มุมนี้ เดี๋ยวปูจะให้ดูบรรยากาศลานแบบ โดยรอบๆทั่วๆเลยนะ ว่าลานที่ธารทิวผาเป็นยังไง อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรวมค่ะ เห็นไหม คือก็จะเป็นลานหญ้า แล้วก็จะมีถนนเนี่ย รอบลานเลย คืออย่างที่บอกอะ สามารถเอารถมาจอดแล้ว drop ของลงได้เลย อืม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นคาร์แคมป์ โอเคอะ โอเคมาก ใครที่มาช่วงกลางวันนะคะ ก็จะ ร้อนหน่อยนะ แบบปูดูหน้ามันเลยอะ เพราะว่า เขายังไม่มีร่มไม้เยอะสำหรับตรงกลางลานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากางเต็นท์กลางแจ้งแบบปูเนี่ยคือแบบบางทีไอร้อนนะมันก็จะทะลุลงร้อนปูก็นู่น ไปนั่งหลบแดด อยู่ตรงคาเฟ่บ้าง ร้านอาหารบ้าง อ๋อ ที่นี่เขามีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ มีอาหารตามสั่ง ขายด้วย ซื้อสั่งได้เลย วันนี้ปูก็คงไม่ทำกับข้าวอะค่ะ คงสั่งเหมือนกัน มื้อเย็นวันนี้นะคะ ปูก็สั่งกับข้าว อาหารตามสั่งนี่จานเดียวแบบนี้ค่ะ กับที่ทางร้านนะคะ เขามีบริการอาหารตามสั่งอยู่นะคะ ปูสั่งวันนี้ก็เป็น กะเพราปลาหมึกหมูสับ พี่เขาแถมไข่ดาวให้ด้วย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะกินให้อร่อยเลยนะคะ พี่ก็ทำอร่อยนะ จัดจ้านดี ไข่ดาวก็แบบ แบบที่ปูชอบเลยอะ กรอบสุก
ปูเห็นที่นี่เขาติดป้ายว่ามีบริการหมูกระทะด้วยนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าเพื่อนๆต้องสั่งหมูกระทะเนี่ยก่อนสี่โมงเย็นค่ะ
สำหรับช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัว เราก็ นำไม้ค้ำด้านหน้าออก นะคะ นี่ แล้วก็หุบเต็นท์ให้ต่ำลง ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็รูดซิปปิดซะ เราก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่สวยนักนะ แต่ก็คือว่าเอา สบายๆที่ใช้งานได้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถลงต่ำได้อีก แต่ปูกลัวร้อนไง ปูก็เลย เออ เอาแค่นี้พอ ส่วนซิปด้านนี้นะคะ เราก็ ไม่ได้รูดปิดนะคะ เปิดเอาไว้เป็นทางเข้าทางออก ยังไงคะ ทุกคนคะ ก่อนกลับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปลานกันค่ะ ช่วงเวลาสำคัญที่ทุกคนรอคอยค่ะ วันนี้ปูอยู่ที่ธารทิวผาค่ะ จังหวัดชลบุรี จะเป็นลานกางเต็นท์สนามหญ้า วิวข้างหลังจะเป็นวิวภูเขาค่ะ ก็จะมีภูเขา ล้อมรอบอยู่ข้างหลังเป็นทิวทัศน์นะคะ แล้วก็ ลานที่นี่จะเป็นลานกว้างนะคะ ค่าเข้า ถ้านำเต็นท์มาเองก็จะอยู่ที่คนละ สองร้อย บาทค่ะ ที่นี่จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่นะคะ ก็คือถ้าใครสายแคมป์แต่ไม่ใช่สายทำอาหาร สามารถมาสั่งอาหารที่ร้านอาหารที่นี่ได้ค่ะ อย่างปูมารอบนี้ปูก็ไม่ได้ทำกับข้าวปูก็สั่งเป็นอาหารจานเดียวตามสั่ง เฮ้ย อร่อยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ราคาก็ไม่แพงค่ะ ห้าสิบหกสิบ ก็ เป็นราคา นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ ปูก็ถือว่ารับได้อ่ะ รอบๆลานนะคะ จะเป็นลานหญ้าแล้วลานที่นี่กว้างด้วย ที่เนี่ยน่ารักอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือลานของเขาอะจะมีถนน ใช่ค่ะ เป็นถนนโรยหินเกล็ดนะนะคะ ก็คือรถยนต์อะสามารถไปได้ทั่วลานเลย ที่นี่เขาไม่มี ปูไม่เห็นนะ หรือว่ามีไม่แน่ใจนะคะสำหรับรถเข็น เพราะว่า ปูคิดว่าเพราะว่าเขาทำถนนเชื่อมต่อกับลานทุกลานเลยก็คือ เราสามารถที่จะเอาของอ่ะมา drop ได้เลยตรงเนี้ย เอารถจอดเทียบลานหญ้าได้เลยนะคะ แล้วก็เอาของลง จากนั้นก็จะมีที่จอดรถเอาของไปเก็บ ปูว่าสะดวกนะสำหรับใครที่แบบ มาเยอะๆนะคะ ขี้เกียจขนไกลอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ เอารถจอดริมสนามหญ้าแล้วก็ drop ของรถแล้วก็เอารถไปเก็บเฮ้ยปูว่าโอเคเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เนี่ยจะมีจุดจอดคาร์แคมป์ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะอะค่ะ เป็น เหมือน เป็นช่องเป็นถนนเล็กๆลานหินเล็กๆอะค่ะ อยู่ตรงริมน้ำริมคลองเล็กๆอะค่ะ ตรงแนวต้นไผ่นะคะ ตรงนี้จะจอดเป็นคาร์แคมป์ได้ ร่มเย็นค่ะ ถ้ามาช่วงกลางวันเนี่ย ตรงช่วงกลางๆสนามอะค่ะ เหมือนกับว่าต้นไม้อะมันยังโตไม่เต็มที่ มันยังให้ร่มเงาไม่เต็มที่ แต่ที่นี่ต้นไม้เยอะนะ แต่ว่าตรงช่วงกลางสนามอะต้นไม้มันยังแบบโตแผ่กิ่งก้านสาขาได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าร้อนค่ะ แต่ถ้าอยากให้ได้ร่มๆนะคะ ก็มาช่วงแนวต้นไผ่ นะคะ เราจะบอกว่าช่วงแนวต้นไผ่อะนะคะ ลมดีมาก แล้วก็พอตอนเช้าเนี่ย โซนนี้จะร่ม เพราะว่ามีต้นไผ่บังแดด พระอาทิตย์ขึ้นหลังต้นไผ่แล้วตรงเนี้ยต้นไผ่บังแดด คือตอนเช้าตรงเนี้ยร่มมาก ถ้าใครมานะปูว่า วิววิวตรงเนี้ยโอเคมากๆเลย จริงๆวิว วิวที่เนี่ยสวยทุกตรงนะคะ แต่ที่ปูชอบเนี่ยก็คือจะเป็น แนวต้นไผ่ตรงนี้ ปูว่าตอนเช้าอะมันร่มดีแล้วมันไม่ร้อนอะส่วนห้องน้ำนะคะที่นี่ห้องน้ำชายหญิงแยกกันชัดเจนค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ มีห้องน้ำสี่ห้อง ซึ่งในสี่ห้องเนี้ย อันนี้ของฝั่งผู้หญิงก่อนนะคะ ในสี่ห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นสองห้อง แล้วห้องน้ำของเขาก็คือว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้อง ห้องอาบน้ำกับห้องสุขารวมกันค่ะ แล้วก็จะมีน้ำอุ่นอยู่สองห้อง มีอ่างล้าง มีอ่างล้างหน้า มีกระจกให้ ปูชอบนะ ร้านไหนที่มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจกให้ เพราะว่า ปูอ่ะเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์ไงคะ ปูก็ต้องถอดต้องอะไรอย่างเงี้ย ปูเออสะดวกดีอ่ะ เออต้อง ขอบคุณเจ้าของด้วยที่คิดเผื่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ช่วงกลางวันจะร้อน แต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปหลบร้อนได้นะ ก็คือ ปู ปูเองก็จะไปหลบร้อนตรงคาเฟ่กับร้านอาหารเขานะคะ ตรงนั้นก็จะ ร่มแล้วก็ลมเย็นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครกางแนวใต้ต้นไผ่เนี่ย กลางวันก็พอจะ หลบร้อนได้อยู่บ้างนะคะ แต่พอดีรอบนี้ปูมา กางเต็นท์กลางแจ้งเลย ก็ร้อนอะบอกเลยว่า <laughs> ร้อนจริงๆ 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 ด้านข้างอะค่ะ นึกออกไหมคะ ที่ตรงเนี้ย แล้วก็ รอบ หมายความว่ารอบ รอบลานนะคะ จะมีคลองเล็กๆอะล้อมรอบเลยนะอะถ้า ลองเดินไปดู
ใครที่ถามหาไฟฟ้านะคะ ที่ลานมีจุดต่อปลั๊กไฟให้ทั่วลานเลยค่ะ แนะนำว่าให้หาสายยาวๆมาด้วยนะคะ
โดยรวมแล้วก็คือดีค่ะ มาเช็คอินนะคะ หลังสิบโมงไปแล้วค่ะ ให้เข้ามาได้เลย ก็โทรติดต่อเขาก่อนนะคะ หรือว่าเขามีเพจนะ เดี๋ยวปูจะขึ้นเพจให้ ธารทิวผา ชลบุรี เดี๋ยว ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ และแน่นอนกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มันจะได้เด้งเตือนจะได้ไปเที่ยวพร้อมๆกันในทุกๆที่นะคะ และก็ฝากกดติดตามปูทุกช่องทางด้วยนะคะ Gopuu ค่ะ Gopuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ Facebook Instagram YouTube อย่าลืมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะ